สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับ PBB Gaming นะครับก็จะนำเสนอหุ่น Raven นะครับ หุ่นตัวนี้นะครับ สามารถที่จะกระโดดได้2ครั้งนะครับ เหมือนกริฟฟินนะครับ จะใช้นักบินนะครับ ลิซ่าลินะครับ ซึ่งความสามารถของนักบินคนนี้ เมื่อกระโดดแล้วสามารถพลางตัวได้ 5 วินาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพได้แค่ เลเวล 10 นะครับของนักบินนะครับ ส่วนหุ่นก็เลเวล 9 MK1 ครับ ปืนจะใช้ปืนฮาซาร์ดกับปืนไบรท์นะครับ ระยะ 600 เมตรนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่า จะสามารถ ต่อสู้ได้ในลีกสิงห์ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มีชุดสีมากมายนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มเกมแล้วครับ Raven สายโหดกระโดดยิงครับ ระยะ 600 เมตร นักบินนะครับเลเวลน้อยเราก็ support เพื่อนๆก่อนครับอย่าเพิ่ง ออกตัวแรงนะครับ เดี๋ยวจะตายซะก่อน skill มีไม่มากเหมือนหุ่นสมัยใหม่นะครับ อันนี้เราก็ อาศัยดักยิงนะครับ ตัวไหนเข้ามาในระยะปืน 600 เมตรเราก็จัดการทันทีนี่ กระโดดหายตัวครับ ดักยิงไปเรื่อยๆก่อนเพื่อ ที่จะเพิ่ม stack ความแรง ของโมดูลนะครับ yes ได้ครับ ชุดนี้ก็จะมีปืนฮัสซาร์ดนะครับ ซึ่งอัพไว้ เล่นกับหุ่นฟาบเนียนะครับ ยืม ปืนมาใช้ก่อน แล้วก็โดนนะครับ อัพตันแล้วเวล 12 นี่มาระยะปืนครับจัดการ ข้อดีของ ปืนฮัสซาร์ดกับปืนไบรท์นะครับพวกนี้ก็คือ reload ไวนะครับ แค่ 3 วินาที แล้วก็ยิงด้วยความรุนแรงครับ แม่ ตัวนี้เหลี่ยมดีกันดี หาที่หลบ จัดการยันแม่ลง เรียบร้อย double kill อย่าดูถูก Raven นะครับแม่ สายโหดกระโดดยิง เป็นตัวที่น่าเล่นอีกตัวนะครับ ท่าทางอาจจะต้องอัพ เลเวลสูงๆนะครับ เอามาใช้งานซะแล้ว กลิ้งมาครับ ไกลแล้ว ท่านลุกมา เป็นโลหนาครับตัวนี้ ใส่ดักยิงก่อนนะครับโดด ระยะไกลครับ ปะทะไกลไม่ได้เรา ระยะใกล้เราแพ้แน่ ดักยิงไปเรื่อยก่อน โอ้โห อัพมา ท่าทางจะสุด โดนกระหน่ำยิงยันแม่ลง สุดจริงๆ เหมือนยิงไม่เข้าเลยนะครับ ไม่ธรรมดา ดักยิงเพิ่มสเต็ปก่อนนะครับตอนนี้ เพื่อนๆช่วยกันลุมนะครับ เราก็หลบไปหลบมาก่อน ช่วยเก็บเสาบ้างอะไรบ้าง มาเรื่อยๆ เพื่อนเลี่ยงไปแล้วไททัน ปึ๊บ ตามสะดวกเก็บเสาก่อน ดูแล้วฝั่งแดงนี่โหดอยู่ตัวเดียวนะ โดนลุมตั้งนานไม่ตาย ปึ๊บ <laughs> โดนไม่ถึง ได้อยู่นะครับ อาศัยช่วยเพื่อนครับ support ระยะ600 เมตรนะครับ กระโดดหลบไปหลบมา เกมนี้ก็สามารถที่จะอยู่รอด ได้จนจบเกมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยพบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ